สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนนะจ้ะเด้อ มื้อนี้แพรวาจะมารีวิวกล่องเนาะจ้ะเนาะ กล่องอะไรก็ไม่รู้จ้ะ สั่งของออนไลน์มาไม่รู้ข้างในเป็นอะไร ลืม สั่งตั้งนานแล้วจ้ะ เพิ่งจะมาจ้ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรข้างใน มาดูกันเลยนะจ๊ะเนาะ มาดูกันเลยจ้า ว่าข้างในเป็นอะไรค่ะ มาดูข้างในกันเลยนะจ๊ะ ขอบคุณเอฟซีใหม่เอฟซีเก่าที่มาเบิ่งคลิปให้แพรวานะคะ เข้ามาแล้วก็ถ่าแพรวานะจ้า เดี๋ยวแพรวาไปหาหมดทุกคนนะจ้า ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอบคุณเอฟซีเก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะจ้า มาเบิ่งเลยค่ะ มาดูด้วยกันเลยจ้า มาดูด้วยกันว่าข้างในเป็นอะไรคะ มาลุ้นกล่องกันจ้า ข้างในเป็นอะไร อ๋อ รู้เลยจ้ะพี่น้องจ๋าว่ามันเป็นอีหยังอะจ้ะเนาะ มันก็คือแทนแทนแทน เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะจ๊ะเนาะ หิมพานต์นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ 1 กิโลนะคะ แพรวาสั่งไปแต่นานแล้วตอนนั้นเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนั้นน่ะเพิ่นบอกโลละ 200 บาทจ้ะ มีเม็ดหักนะคะ เม็ดหักแล้วก็เม็ด มีสามไซส์อยู่ในนี้จ้ะ เม็ดดี เม็ดหัก แล้วก็เม็ดครึ่งเสี้ยวอะจ้ะ นะคะ มีอยู่สองอย่างในนี้จ้ะ ใน 1 กิโลนะคะ ถามว่าแพงไหมเนาะจ้ะเนาะ บ่แพงนะจ้ะเด้อ กิโลละ 200 บาท เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก 20 บาทนะคะ 1 กิโลนะคะ นี่จ้ะ ถุงละครึ่งโลจ้ะ 1 กิโลนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์ใหม่ๆ สดๆ จ้ะ ใหม่ๆ สดๆ เลยจ้ะ นี่ 1 กิโล 1 กิโลกรัมนะคะ 1 กิโลกรัมจ้ะ มีเฮ็ดถุงละครึ่งโลมาจ้ะ เฮ็ดทำเป็นถุงครึ่งโลมาจ้ะ เนี่ย ทำเป็นถุงครึ่งโลอัดมาอย่างดีจ้ะ สดใหม่ทุกวันจ้ะเนี่ย สดใหม่ทุกวันจ้ะ แพรวาลืมไปว่าสั่งอะไรมา เห็นแต่ไปรษณีย์เข้ามาส่งนะคะ มันจะมีสามไซส์นะคะในนี้ คือเขาแจ้งมาอยู่ค่ะ แจ้งมาว่าจะมีแบบเป็นเม็ด แบบครึ่งเสี้ยว แล้วก็แบบหักจ้ะ มีสามไซส์ สามอย่างในกิโล ในถุงครึ่งโลจ้ะ เขาแจ้งมาอยู่จ้ะ แต่ก่อนแพรวาซื้อมาถุงละ 100 กรัมเนาะ จะมีอยู่ในช่องรีวิว ช่องสาวลาวพาแซ่บหรือว่ายังไงนี่แหละจ้ะ วันนี้แพรวาขอพูดภาษาไทยนะคะ ก็คือ มี น่าจะเป็นช่องสาวลาวพาแซ่บนะ ที่รีวิวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้น่ะ แพรวาก็เลยสั่งมาใหม่จ้ะ สั่งมาใหม่อีก 1 กิโล 1 กิโลนี่ถูกกว่าอันนู้นอีกค่ะ ถูกกว่าอันนู้น 1 กิโล กิโลกรัมละ 200 บาทจ้ะ เก็บเงินปลายทางเพิ่มมาอีก 20 บาทค่ะ เป็น 220 บาทค่ะ เก็บเงินหน้าบ้านนะคะ สั่งเลยค่ะ สั่งเลยค่ะ อันนี้เพจนี้เลยจ้ะนี่ เพจนี้เลยจ้ะ นะคะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่ามันอร่อย มันอร่อย มันสดใหม่หอมจ้ะ เลยอยากให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ชิมได้ทานด้วยกันนะจ๊ะเนาะ อยากให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ชิมจ้ะนะคะ สั่งได้เลยจ้ะ นี่สดทุกวันจริงๆ ค่ะ เขาจะรับมาทีละ 50 โลเลยจ้ะ เอาแบบที่เอามากรอกขายเลยจ้ะ มาอบกรอกขายเองจ้ะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ จ๋า ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวพาแซ่บนะคะ ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งสั่นติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้า